เลยมันต้องมีรายได้ซุมื้อมันจั่งสิอยู่รอดก็นี่ล่ะข้อคิดที่แม่มาปลูกหน่อไม้ฝรั่งอันนี้ก็บ่เหลือจักยอดแต่ละมื้อน่ะบ่มีฮอดหน่อไม้สิขายบาท สี่พันสอง มื้อวานนี้ได้
เอาไปฝังไว้ใส่เงิน เอาใส่ไหอยู่บ่ก่อนฝัง
<laughs> ถ้าแม่เออขายเองง่ายกว่าเราอยากขายเท่าใดเราตั้งราคาเอาเองว่าแม่ได้มื้อละ สองพัน นี่แม่ก็ดีใจอ้อยเดี๋ยวก็ได้ปลูกใหม่ซื้อปุ๋ยใหม่ไปจั่งซี้แต่ว่าหน่อไม้ฝรั่งนี่เราปลูกไว้แล้วเราก็ได้เก็บขายซุมื้อเก็บขายซุมื้อตลอดปี
ครับ สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้อยู่กับช่องผู้จัดการแหวคนสวยนะครับมื้อนี้เป็นพิธีกรภาคสนามครับมื้อนี้สิพามาเบิ่งอีกหนึ่งแนวทางนะครับในการทำเกษตรสร้างรายได้รายได้หลายพันต่อวันนะครับ แล้วก็พิกัดมื้อนี้อยู่ที่ตำบลหนองนกเขียนนะครับอำเภอศรีธาตุจังหวัดอุดรธานีนะครับมื้อนี้สิพาไปเบิ่งการเฮ็ดหน่อไม้ฝรั่งปลูกหน่อไม้ฝรั่งสร้างรายได้นะครับ เดี๋ยวจะพาไปสัมภาษณ์คุณแม่ผู้เพิ่นเจ้าของสวนเพิ่นเพิ่นมีแนวคิดแนวสร้างจังไดนะครับ วิธีการเฮ็ดนะครับมาสิพาไปสัมภาษณ์เพิ่นจังหน่อยจ้าจี้จ่วยเบิ่งพี่น้องนำคนมาสวัสดีครับคุณแม่ครับ
สวัสดีครับ
โอ้เฮ็ดหยังเนาะกลุ่มอยู่น่ะ
เก็บหน่อไม้ฝรั่งแม่ลูกหลาเบิ่ง
โอ้คืองามคักแท้
จ้า
ขออนุญาตสอบถามแนะนำตัวในคุณแม่ชื่อหยังครับ
แม่ชื่อแม่ศรี
แม่สี
จ้า
แม่สีชื่อจริงนามสกุลจริงเลย
ศรีสุดาสายทอง
ศรีสุดาสายทองนะครับเนาะ
จ้า
เฮ็ดมาโดนปานใดแล้วครับเนี่ย
เฮ็ดมาเก้าเดือนแล้วจ้า
เก้าเดือนแล้ว
จ้า
บอกไอเริ่มปลูกที่แรกนี่ครับ
เริ่มปลูกที่แรกปลูกปีกายนี่เดือนปลายเดือนตุลา
อืมเริ่มต้นเริ่มที่แล้วเฮ็ดมาจักปีแล้ว
เฮ็ดมาบ่ทันพอปีเฮ็ดมาแปดเดือนนี่
เฮ็ดมาแปดเดือน
แปดเดือนเก้าเดือนค่านี่
ปลูกเท่านึงนี่อยู่ได้โดนปานใดครับ
อันได้ยินเพิ่นว่าเนาะแม่ก็บ่เคยเฮ็ดว่าเพิ่นอยู่ได้เป็นสิบปีถ้าเราดูแล
คุณแม่เก็บจังไดนี่ครับวิธีการเก็บนี่
วิธีการเก็บคืออั่นถอนหน่อเพิ่นยาวนี่หน่อนี่ถอน
ถอนน้อยเงาๆ
หน่อนี่ถอนได้แล้วนี่
โอ้
จ้าหน่อน่ะถอนได้แล้วนี่ก็ถอนได้แล้วนี่คันซ้ำนี่นี่ถอนที่เพิ่นนั่นถอนหน่อประมาณให้เพิ่นได้จากอันอันประมาณยี่สิบห้าเซนแต่ว่าอยู่ใต้พื้นดินอีกรวมกันก็สิเป็นอย่าให้ขาดยี่สิบเจ็ดเซนเพราะว่าแม่เอายี่สิบเจ็ดเซนความยาวจ้า
โอ้ดูแลยากบ่ครับเนี่ย
ก็ดูแลก็บ่ถึงกับยากแต่ว่าก็ได้ได้ใกล้ชิดเฮาสิปาไปเฮ็ดอย่างอื่นก็บ่ได้เพราะว่าได้ใกล้ชิดถ้ามีผู้ใดมีเวลาแม่จั่งแนะนำให้ปลูกผู้ใดบ่มีเวลานี่ปลูกเพิ่นบ่ได้เพราะว่าได้ดูแลคือลูกน้อย
โอ้ยมันไม่เลี้ยงลูกน้อยบ่ติ
จ้า
บ่ไม่ได้นั่ง
ต้องเข้าต้องเข้าสวนซุมื้อ
โอ้ ปลาหนีบ่ได้ตัวกระสันนี่
ปลานี้บ่ได้ เบิ่งสองอันนี้
โอ้คือหนอใหญ่คักแท้ปาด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 
สองอันนี้มันอัน มื้อวานนี่มันอันนี้
ปาดเป็นตาอ่อนซ้อนนะพูน่ะบักใหญ่หนึ่ง
สองนอนจ้ะแต่ว่าดอกมันอยากบานเด้นี่
โอ
อัน้นี้คือดอกอยากบาน
ดอกบานเนี่ยนี่ก็กินได้แมันบ่
นี่ ดอกสุขภาพดีจะเป็นอย่างนี้นี่
โอ
ดอก้ตูมเขาว่านี่นอนางฟ้าละนี่
หนอนางฟ้า
จ้านี่นอเอนี่
ครับ
นอเอหัวตูมด้วย
แต่ละมื้อนี่ต้องเก็บทุกมื้อบ่ครับนี่
เก็บซุมือเลยจ้า
เก็บซุมื้อเลย
จ้า
ได้ประมาณมื้อละจักกิโลครับ
ซุมือนี่แม่อยู่สี่สิบกว่าโลต่อมือ
สี่สิบกิโลต่อมื้อ สอจักหน่อยแหน่กิโลละเท่าไหร่
จ้ากิโลละคันเอนี่ก็แม่ก็ขาย
เกรด
ส่งเพิ่นน่ะแปดสิบ
เกรดเอกิโลละแปดสิบ
จ้าแต่ว่าถ้าแม่ไปขายเองแม่ก็ขายเก้าสิบแต่ว่าขายส่งให้เพิ่นนะถ้าเพิ่นเอาสิบโลขึ้นจังซี่ก็ขายแปดสิบบาท
ได้ละบ่
ต่อโล
ได้ละบ่โลนึงนี่
ใกล้แล้วซ้ำนี่
โอ้
จ้าใกล้พอโลแล้วแต่ว่าก็บ่ทันพอโลซ้ำนี่
บ่ทันพอโลบ่ครับนี่
จ้า สิได้มื้อละประมาณสิบสองคู่ถังซึ่งสิบสี่คู่ถัง
ปานนั้นบ่ครับ
จ้าสิได้คู่ถังเต็มๆนี่
โอ้
ได้มื้อละสี่สิบกว่าโลตอนนี้
ทั้งเบิดนี่ปลูกหลายปานใดนี่ครับในพื้นที่นี่
อัน ในพื้นที่นี่มัน วัดได้สองไร่กับสามงานแต่ว่าคันคนถามแม่ก็มีแต่ว่าสามไร่เพราะว่ามันเบาติด
วัดขึ้นให้ให้ที่ดินหลายกว่าเก่า
<laughs> จ้า
เสียค่าที่เสียภาษีหลายกว่าเก่าดิ
<laughs> มันติดปากแล้ว
ครับ
มีแต่ว่าสามไร่
โอ้ แต่ละมื้อนี่เก็บนำกันจักคนครับนี่
ถอด แต่ละมือซุมือนี่แม่จ้างคนมาซอยตัว ยามมื้อเช้าจ้างเพิ่นมาถอนซอยสามคนให้เพิ่นคนละร้อยถอนแล้วก็เลือกแล้วแล้วก็ให้เขาเจ้ากลับบ้านจังซี่นะ
ครับ
จ้าแล้วก็เฮ็ดกันเฮ็ดสองคนกับอันพ่ออยู่เรือนนี่ล่ะ
เฮาพอเก็บแล้วเฮาก็ไป ชะล้างไปทำความสะอาดเอาอีกไปคัด
จ้าไปทำความสะอาดไปคัดเลือกแยก
ให้คน
แยกไส้
ครับ
ไส้น้อยก็พอใส่น้อยไส้ใหญ่ก็มัดพอใส่ใหญ่จ้าล้างแล้วก็มัดบัดนี้
แสดงว่ารายได้ต่อมื้อนี่ สองพัน สามพันขึ้นพุ่นติก็จะ
ซุมื้อนี้ได้สองพันขึ้นอยู่
สองพันขึ้นอยู่
จ้าเมื่อวานเพิ่นมารับ สองมื้อแม่ค้าทางกาฬสินธุ์พู้นล่ะเพิ่นของแม่นี่แม่สิจัดคิวให้เด้ กาฬสินธุ์นี่สิเอาสี่มื้ออาทิตย์หนึ่งนั่นกุมภาวาเอาสองมื้อแม่ไปนั่งตลาดเองมื้อหนึ่ง มันลงล็อกแล้ว
โอ
จ้า
้
<laughs> ห้ามื้อนี่มันเจ้าของได้ไปนั่งตลาดเองอยู่มื้อหนึ่ง
แม่
อัน
แม่ค้าจนได้จองคิว
จ้ามื้อวานนี่กาฬสินธุ์มาเอาสองมื้อเอาไว้ให้เพิ่นก็ได้สี่พัน
ได้สี่พัน
จ้าเพราะว่ากาฬสินธุ์แม่ก็บ่ได้ส่งแพงซ้ำมันนี่เพราะว่าค่าน้ำมันรถเพิ่นมาไกลก็เลยอันนั้นก็เลยได้บ่ได้ราคาอันนั้นปานใดเพราะว่ารู้ตนกัน
สี่พันบาทต่อมื้อ
สี่พันบาทนี่สองมื้อสี่พันกว่าบาทสี่พันสองมื้อวานนี่ได้สี่พันสอง
โอ้ได้สี่พันสอง
สองมื้อจ้าแต่ว่ามื้อก่อนน่ะขายให้กุมภาวาแม่ค่ะกุมภาวาเอาน่ะมื้อน่ะแม่ได้สอง สองพันเจ็ดมื้อน่ะมันก็เป็นน้ำมือห่าลางมื้อออกน้อยออกหลายแต่ว่าก็บ่หลุดสองพัน
แต่ว่าเราก็ต้องมีเวลาดูแลในรักษามันบ่ครับ
จ้า
เห็นโอ้
ดูแลรักษาก็อยู่จั่งซี้ล่ะ
เริ่มแรกเดิมที่เดียวคือจังไดจังหันมาปลูกหน่อไม้ฝรั่ง
อัน แม่อันเบื่อว่าเฮ็ดอ้อยเฮ็ดมันแล้วมันได้ปลูกสู่ปีอ้อยมันเฮาเนาะปลูกแล้วก็ได้ปลูกใหม่สู่ปีอันแม่มักหน่อไม้ฝรั่งคือปลูกแล้วเพิ่นอยู่กับเฮาโดนบ่ต้องลงทุนดูลงทุนเทื่อเดียวก็คือปลูกเทื่อเดียวแล้วได้เก็บไปเป็นหลายๆปีจั่งซี้นะแม่ก็เลยศึกษาเบิ่ง ศึกษาเบิ่งแล้วบัดนี้เออเฮามาปลูกอันนี้ดีกว่าเว้ากันกับลูก
ครับ
ลูกก็แนะนำว่าแม่ให้ปลูกอันนี้ล่ะนี่หน่อไม้ฝรั่งนี่หนูเบิ่งมาแล้วมัน ได้หลายปีอยู่บ่จังบ่ต้องอันลงทุนซ้ำซากจั่งซี้นะแม่จั่งบ่ได้ลงทุนดูอ้อยเดี๋ยวก็ได้ปลูกใหม่ซื้อปุ๋ยใหม่ไปจั่งซี้แต่ว่าหน่อไม้ฝรั่งนี่เราปลูกไว้แล้วเราก็ได้เก็บขายซุมื้อ
ครับ
เก็บขายซุมื้อตลอดปีเลยคันเราอั่นปลูกได้ได้แล้วก็ เราเก็บสองสามเดือนเราก็พัก
แต่กี้หมองนี้คุณแม่ปลูกอิหยังนี่ครับพื้นที่พื้นที่หมองนี้
แต่กี้แม่ก็ปลูกอ้อยปลูกมันสลับกันไป
ครับ
บางปีก็ปลูกอ้อยบางปีก็ปลูกมัน
โอ้
จ้า
มื้อนี้มามาเตรียมดินมาเตรียมสภาพดิน มาเฮ็ดจั่งใดครับที่แรก
ที่แรกอันว่าสิปลูกหน่อไม้ฝรั่งแล้วเนาะตกลงว่าสิปลูกหน่อไม้ฝรั่งแล้วแม่ก็ได้เตรียมดินก็คือพักดินเลยบ่ปลูกอิหยังอยู่หกเดือน การการที่เราเตรียมดินนี่คือเราบ่ปลูกอิหยัง ถิ่มไว้นี่หกเดือนนี่คือแม่ก็หาแนวมาบำรุงฝุ่นปุ๋ยคอกขี้งัวเอาเข้ามาใส่มีหลายแฮ่งดีเนาะจ้ะให้เพิ่นอันนี้ให้เพิ่นอันนี้เต็มที่ให้เพิ่นสมบูรณ์เต็มที่แล้วบัดนี้ก็อันมาหว่านโดโลไมต์หว่านโดโลไมต์แล้วก็ไถกลบโดโลไมต์ไว้ จัก
โอ้
จ้าจักระยะแล้วก็เลยบัดนี้ก็ ไถอีกหว่านปอเทืองหว่านปอเทืองไว้บัดนี้ มาไถปอเทืองอีกรอบหนึ่งเดะ ปอเทืองขึ้นสูงออกดอกแล้วก็มาบะมากบไถกบปอเทืองอีกบัดนี้กบปอเทืองปอเทืองเน่าแล้วบัดนี้ก็จั่งมา ไถปลูกหน่อไม้ฝรั่งบัดนี้
ที่แรกแม่ได้อันนี้มาจากไสครับต้นพันธุ์มันเนี่ย
ต้นพันธุ์มันมาได้มาแต่ ทางอั่น ขอนแก่นอำเภอกระนวนเพิ่นปลูกเดะอยู่หั้นเพิ่นปลูกหลายเพิ่นเป็นรายได้ของหมู่บ้านเพิ่นเลยหน่อไม้ฝรั่งน่ะบัดนี้ก็เลยไปเรียนรู้นำเพิ่นไปเรียนรู้อยู่จุดกระนวน จ้าอยู่อยู่ไร่ไพลิน ไปเรียนรู้
แม่นี่ ใส่ใส่ปุ๋ยนี่ใส่ จักเทื่อ
ปุ๋ยน่ะแม่ใส่เดือนละสองเทื่อ
ส่วนมากสิเป็นปุ๋ยหยังครับ
เคมีนี่ใส่เดือนละสองเทื่อแต่ว่าปุ๋ยอินทรีย์นี่คือปุ๋ยชีวภาพนี่คือเฮาใส่ให้มันเต็มที่เลยเด้ก่อนสิเฮาสิเปิดเปิดหน้ามีดนี่คือหน้ามีดนี่คือเฮาสิถ้าเฮาพักพักต้นไปแล้วเดือนหนึ่งคันพอเวลาเฮาสิอันนี้พักตอนพักต้นเฮาบำรุงเต็มที่เลยคือปุ๋ยอินทรีย์เฮาเอาใส่หน้าเพิ่นให้เพิ่นนั่นให้พอเลยแล้วก็คือบ่ใส่อีกเลยแม่สิเฮ็ดจั่งซี้บ่ใส่อีกเลยปุ๋ยอินทรีย์ใส่ให้พอๆแล้วบัดนี้เฮาก็เวลาพักต้นอีกเฮาจั่งใส่อีกเต็มที่อีก
โอ้ โอ้
จ้าก็คือเก็บยาวไปเลยบัดนี้
ครับ
จ้าแต่ว่าก็พ่นฮอร์โมนปุ๋ยทางใบนี่สิให้ตลอดเจ็ดมื้อให้ปุ๋ยทางใบเนาะจ้า
แล้วระบบน้ำนี่มีการจัดการจั่งใดน้อ
ระบบน้ำนี่คือมันเป็นแม่ใส่เป็นน้ำหยดเพราะว่าหน่อไม้ฝรั่งน่ะแม่ไปศึกษามาเขาว่าบ่ให้ใส่อันสปริงเกอร์เพราะว่าอันคันใส่สปริงเกอร์นั้นสิเฮ็ดให้เพิ่นเกิดเชื้อราเพราะว่าหน่อไม้ฝรั่งนี่เป็นอีหยังที่เชื้อรามักเชื้อราจะชอบเดี๋ยวบัดนี้ก็เลยลดบ่ให้มันชื้นใช่ไหมถ้าเป็นสปริงเกอร์มันสิชื้นหญ้าก็เกิดเร็วและเชื้อราก็สิเข้าเร็วเพิ่นว่าแม่ก็เลยใส่เป็นน้ำหยด
อืม
จ้า
นี่นี่คือปัญหาของเพิ่นแม่นบ่ครับ
จ้า
ตั้งแต่เฮ็ดมานี่เจอปัญหาหยังแหน่คุณแม่
อันแต่เฮ็ดมาก็เจอปัญหาก็คือเชื้อรานี่ล่ะกับหนอนหนอนคือแมงบงแมงบงเขียวน่ะโตเขียวๆดำๆน่ะแมงบงเพิ่นสิลงจ้าเพิ่นลงนี่คือแมงบงนี่แมงบงมาเจาะเด้นี่เฮาก็คือคันมันบ่อีหลีเฮาก็บ่ได้ใส่เคมีทันทันชีวภาพเอาบ่อยู่เฮาก็จั่งได้ใส่เคมีจ้าแม่ก็ใส่เป็นนั่นบิวเวอเรียพ่นทันเอาบ่อยู่อีหลีก็จั่งสิได้ใส่อันนี้คือห้อยหนอนแท้เด้นี่มีหนอนปัญหาใหญ่ก็คือหนอนคันคันสวนใดเอาหนอนบ่อยู่ก็คือบ่ได้เลยหน่อไม้ฝรั่งคันหนอนเจาะแล้วเพิ่นสิเป็นหนอแข็งแข็งโป๊กเลยเด้แต่ว่าของแม่นี่ยังดีว่ามีหนอน
อืม โอ้ โอ้นอนคือหนอนใหญ่แท้ครับนี่
จ้า ถอนเบิ่งแม่
ถอนถอนถอนจั่งใดแม่บอกวิธีแหน่
หนอนน่ะ ถอนได้แล้วนะ
นี่บ่ครับ
จ้าอันน่ะก็ได้แล้วขนาด
ดึงดึงขึ้นซื่อๆนี่บ่
ดึงบิดจักหน่อย
ดึงบิดจักหน่อย
โยกเบิ่งจักหน่อยจ้านั่นล่ะได้แล้ว
โอ้งามตัวละ
จ้า
โอ้ใหญ่ๆพี่
จ้านอนนี่ก็ถอนได้แล้วถอนเลยนะนอน
นี่บ่ครับ
จ้า
อืมมารับจ้างเก็บซะบ่น้อ
<laughs>
<laughs>
นอนนี่ก็ได้แล้วจ้า
โอ้
อืมนอนนี่งามงามลองถอนมึงไหมอืม
โอ้ทางนี้แฮงใหญ่แฮง
จ้า
โอ้เบิ่งเสียวให้ตากล้องเบิ่งพุ่นน่ะเทิงใหญ่เทิงยาวเทิงขาวเทิงอวบเบิ่ง
หน่อไม้สุขภาพดีสิเป็นจั่งซี้ล่ะ
พี่ยาวคาแขนเลยพี่น้อง
<laughs> เพิ่นสิปองห่างๆค่ะหน่อไม้สุขภาพดีปองห่างๆแล้วก็สินุ่มๆมือเฮาบายมันสินุ่มมือ
อ๋อ อ๋อนี่บ่
จ้ามันสินุ่มมือเฮาเลย
แม่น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 คุณแม่แม่น
ถ้าหน่อไม้เป็นสุขภาพบ่ดีสิแข็งก๊อดดอด
บ่เป็นตากิน
บ่น่ากินอันนี้หน่อไม้สุขภาพดีเด้นี่ของแม่นี่
ถ้ามันแข็งแล้วยำบ่แหลกกันแน่เนาะ <laughs>
<laughs>
คันมันแข็งเราจะได้ทุบก้อนได้จังกินเนาะ
<laughs>
นี่แหละการเก็บเกี่ยวนี่ โดนปานใดครับตึง เฮาเก็บเท่านึงนี่
อันนี้เนาะตามที่แม่ไปศึกษามานะระยะการเก็บเกี่ยวนี่ของแม่นี่สี่เดือนได้เก็บดิสี่เดือนนี่ถือว่าดูแลได้ดีได้นี่ อันผู้เขาว่านั่นหาลางคนก็สามเดือนเขาได้เก็บเพราะว่าเขาดูแลดีของเขางามเร็วเขาก็ได้เก็บเร็วของแม่นี่สี่เดือนแม่ก็เริ่มเก็บแล้วเริ่มเก็บแต่อายุเขาสี่เดือน แม่ก็เก็บมาได้สองเดือนแล้วแม่พักอีกเดือนนึงแล้วแม่มาเก็บนี่มีดสองมีดสองแม่เก็บนี่เดือนที่สองสิเข้าแล้วนี่ จ้ะ
อืม
มีดแรกก็บ่ปานใดได้มื้อละพันสามพันสี่พันห้า
ครับ
บัดนี้มารอบสองนี่ก็ขึ้นมาอยู่มื้อละสองพันสองพันกว่าบาทจ้ะ ก็เว้าตามความเป็นจริงเลยเด้นี่แม่ได้อีหลีส่ำนี้อีหลี
แมว ซ้ำนี้ดิ
อืม
เอาไปฝังมาใส่เงิน เอาใส่ไหอยู่บ่ก่อนฝัง สิไปค้น
<laughs> เงินก็มันก็ใช้ซุมื้อนี่ล่ะจ้ะ
สิไปสิไปค้นหานะ <laughs> โอ้มันนี่การขยายพันธุ์นี่ตอนนี้คุณแม่ยังซื้อต้นพันธุ์บ่ครับหรือเฮ็ดจังได
การขยายพันธุ์นี่แม่มาเฮ็ดเอาเองแม่ซื้อเมล็ดนำเพิ่นมาได้เมล็ดนำเพิ่นมาแม่มากล้าเองจากกล้าขยายพันธุ์โดยเมล็ดหน่อไม้ฝรั่งนะ
โอ้ตอนนี้ยังมีต้นกล้าบ่ครับต้นต้นนี้แม่กล้าไว้อยู่บ่
ตอนนี้แม่บ่ได้กล้าไว้แต่ว่าแม่มีเมล็ดแบ่งเพราะว่าแม่เก็บเมล็ดไว้นี่แหละนี่
ครับ
เพิ่นสุกจังซี่แล้วเฮากันเมล็ดมันสิอยู่ทางในนี่เมล็ดมันสิเป็นสีดำๆนี่นี่
อ๋อครับ
นี่ จ้า
โอ้เป็นแน่ดำๆเนี่ย
แม่น
ก็เอาไปเฮ็ดจังไดคุณแม่บัดนี้
บัดนี้เฮาก็เอาไปอั่น เวลากาเมล็ดเฮาเอาไปแช่น้ำไว้ จ้าสิบสองชั่วโมงหรือยี่สิบสี่ชั่วโมงก็ได้แช่ไว้ในยี่สิบสี่ชั่วโมงก็ได้จ้าถ้าผู้ใดว่ามันโดดแม่ห่าลางเทื่อแม่ก็แช่คืนเดียวก็ได้อยู่เด้ อัน
อืมได้ตากได้หยังก่อนบ่
โอ้ <laughs> แม่ก็ลืมเนาะเก็บไปนี่ก็ต้องไปตากจ้าตากนี่ตากในที่ร่มไม่ได้ตากแดดเด้อพึ่งไว้เฮาเก็บไปนี่เฮาไปขยำแล้วเฮาก็ล้าง ล้างดีๆเอาเปลือกเพิ่นออกแล้วบัดนี้เฮาก็ ร่อนเอาแต่เมล็ดมันแล้วบัดนี้เฮาพึ่งร่มไว้พึ่งไว้ในที่ในที่ร่มบ่แม่นที่แสงแดดแล้วบัดนี้จนผู้ลาจนฮู้ว่าเพิ่นน่ะบ่มีความชื้นความแฉะพู้นล่ะเฮาจึงเอาเขาเก็บในตู้เย็นนี่คือวิธีเก็บเมล็ดพันธุ์จ้า
อ๋อครับ
แล้วบัดนี้หลังจากเฮาเก็บเมล็ดพันธุ์แล้วเฮาอยากเอาออกมากาเฮาก็จั่งแช่น้ำ แช่น้ำอุ่นซ้ำเฮาสิชงนมเล็กน้อยนี่
แม่จังซี่นี่เพิ่นเก็บได้บ่นี่ครับ
ใส่
นี่เพิ่นคือยาวๆแต่
เก็บได้เก็บได้มันบ่แน่นจ้าเก็บออกเลยบ่ได้เอาไว้
โอ้ คือยาวดีแท้
จ้ามันยาว
ปาโถ
<laughs> นอนี่มันบ่ทันใดปานใดความยาวมันบ่ทันใดอันนี้ จ้า
เอามื้อนี้สิเก็บซอยแม่เบิ่งก่อนนะ ตอนปลูกที่แรกได้คิดหนักมั้ยครับเรื่องการตลาดว่าสิขายให้ไผ
แม่ก็คิดคิดอยู่แต่ที่แรกนั่นแม่ก็การตลาดนั่นแม่ก็คิดอยู่แต่ว่าหม้องอันหม้องไปเบิ่งงานน่ะเพิ่นว่าน่ะส่งนำกันก็ได้เขาเจ้าส่งออกนอกเขาเจ้าส่งออกประเทศญี่ปุ่นมีบริษัทมารับแล้วบัดนี้แม่ก็เลยตัดสินใจปลูกเพราะว่าเอามาส่งพี่ก็ได้เอามาส่งกะนวลก็ได้บัดนี้พอแต่ปลูกมันก็บ่เป็นจั่งซั้นเนาะมันบ่ได้อันนั้นเลยบัดนี้เรื่องการตลาดบ่มีฮอดหน่อไม้ฝรั่งสิขายมีน้อยโพดแต่ละมื้อ
โอ้สุดยอดเลยครับ
จ้า
โอ้สร้างรายได้อย่างดีเลยตัวนี้
บัดนี้ก็เลยอั่นเออเซาคิดเลยเรื่องส่งออกนำเพิ่นก็แม่ก็เซาคิดไปเลยบัดนี้ก็เพราะว่าแม่เออขายเองง่ายกว่าเราอยากขายเท่าใดเราตั้งราคาเอาเองเรา
ตั้งราคาเองเลยบ่ครับ
จ้าแม่ค้าก็เราเราก็คุยกับเขาได้คันเราคุยได้ราคาดีเราก็ได้แม่นบ่ล่ะ
ครับ
เราคุยเอาเองดีกว่าเราสิไปอั่นผูกมัดกับบริษัทแม่ก็คิดจั่งซั้นคือมันยังขายได้ดีอยู่นั่นนะเจ้าของขายเองก็ขายได้ดีอยู่นั่นนะก็บ่เหลือจักยอดแต่ละมื้อน่ะบ่มีฮอดหน่อไม้สิขาย
ป๊าด
เพราะว่าหน่อไม้ฝรั่งนี่มันยังน้อยอยู่คนบ่ทันเฮ็ดหลายแต่อยู่อุดรนี่มันก็สิบ่มีแต่แม่นี่บ่รึมีไผเฮ็ดอีกบ่ค่อยมี
ครับ จังว่าบ่บ่เห็นไผเฮ็ดได้ล่ะเห็นแต่แม่นี่ล่ะครับ
จ้า จ้าแม่ก็แนะนำอยากให้เขาเขาเจ้าปลูกอยู่แม่ก็ว่ามันรายได้ดีอยู่
โอ้บ่ได้หวงวิชาเนาะ
จ้า
บ่ได้หวงปลูกแล้วบ่มีหม้องขายก็มาขายนำแม่ก็ได้ติกะซั่น
จ้าตั้งแต่แม่ปลูกมาก็แม่ก็ว่ามันรายได้ดีกว่าปลูกอ้อยปลูกมันอยู่เดะปลูกอ้อยปลูกมันนี่ซั่วเราสิได้ขายเป็นปีแม่นบ่ล่ะ
ครับ
อันนี้แม่ได้ขายซุมื้อมาเปรียบเทียบไล่ใส่กันนี่ต่อไร่นี่ใส่กันนี่รายได้นี่แม่ว่าน่ะมันสู้หน่อไม้ฝรั่งบ่ได้แต่ว่ามันก็เฮ็ดอ้อยเฮ็ดมันก็มันก็เป็นรายได้รายปีไปอันนี้มันรายได้ต่อมื้อจ้าเรามีรายได้ต่อมื้อคนเรามันได้ใช้เงินซุมื้อเนาะ
แม่นครับแม่น
<laughs> ตื่นมานี่ได้ใช้เงินเลยมันต้องมีรายได้ซุมื้อมันจั่งสิอยู่รอดกันนี่ล่ะข้อคิดที่แม่มาปลูกหน่อไม้ฝรั่งอันหนึ่ง
โอ้
จ้า
เป็นความคิดที่ดีแรง
จ้าจั่งใดเราก็เฮ็ดเกษตรอยู่แล้ว
ครับ
จั่งใดเราก็เฮ็ดเกษตรอยู่แล้วเราเกิดมาเป็นเกษตรกรเราต้องคิดปรับปรุงเราต้องเป็นเกษตรอย่าง smart เนาะจ้าเราต้องหัวคิดให้มันทันสมัยบ่แม่นว่าเราสิเฮ็ดแต่ดั้งเดิมจ้าอิหยังเราก็คิดค้นซุมื้อนี้มันมันเรียนรู้ได้ทั้ง
โอ้
YouTube ทั้งอิหยังโลกโซเชียลเนาะเราก็เรียนรู้ไปเรื่อยๆจ้าแม่ก็เลยได้มาปลูกหน่อไม้
ฝากหยังถึงเกษตรกรนะครับ
ฝากอิหยังน้อ
ฝากแนวคิดนะครับผู้ใดว่าสิเฮ็ดเกษตรแบบใด
โอ้ ก็คือแม่เว้านี่ล่ะเฮ็ดเกษตรก็เราก็ต้องเป็นเกษตรฝากเกษตรก็ฝากเกษตรกรคือกันก็เราก็ต้องมีความคิดก้าวหน้าบ่แม่นว่าเราสิย่ำอยู่กับที่เราเป็นเกษตรกรเราก็พัฒนาได้คือกัน
ครับ
กับอาชีพอื่นอื่น เนาะจ้ะเกษตรกรก็ต้องพัฒนาไม่ไม่อยู่ที่เดิมเนาะจ้ะเฮาก็ต้องก้าวต่อไปนี่แน่
พูดนะโอ้ก่อนนี่
เออเบิ่งก่อนนี่แน่ออกหลายแฮง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
นี่ล่ะเฮาใส่อัน้เฮาใส่ปุ๋ยหมักคอกขี้งัวได้มันสิออกหลายจั่งซี้
โอ โอ้
มีคนปลูกหลายเด้หน่อไม้ฝรั่งแต่ว่าบ่ค่อยสำเร็จปลูกแล้วบ่เป็นหน่อ
โอ้
เพราะว่าเขาปรุงดินบ่ได้
ปรุงดินบ่ได้
มันมันขึ้นอยู่กับการปรุงดินด้วย คันเฮาปลูกของแม่สนให้ทั้งคุณมันสิบ่ค่อยเกิดหน่อเพราะว่ามันดินบ่งาม โน่นทั้งนี้มันดินงามมันสิขึ้นอยู่กับ ดินสมบูรณ์คักๆมันจะสิออกหน่อหน่อไม้ฝรั่งนี่
ขึ้นอยู่กับสภาพดินแม่นบ่ครับ
แม่นดินต้องสมบูรณ์เฮาต้องเฮาสิปลูกนี่คันเฮาอยากสำเร็จนี่เฮาต้องเตรียมความพร้อมคือดินนี่เตรียมคักๆเตรียมเอาอิหยังมาใส่เลยให้เพิ่นงามๆเลยแต่ว่าเขาบ่ให้ใส่ ฝุ่นขี้ไก่เพราะว่ามันสิเป็นเชื้อราเขาว่า
อ๋อครับ วันนี้ มื้อนี้สิเอาไปขายไสนี่คุณแม่
มื้อนี่คือฮอดคิวกุมภาวาแม่ค้ากุมภาวา
หอดคิว หอดคิวกุมภาวะปี
จ้ากุมภาวาจะเอาศุกร์กับจันทร์ พุธพฤหัสก็เป็นของกาฬสินธุ์เสาร์อาทิตย์ก็ของกาฬสินธุ์ของแม่วันอังคารมื้อนึง แม่ไปนั่งเองอยู่แถงแผงอยู่ตลาดจ้าเพราะว่าไทยศรีธาตุก็อันอยากกินหน่อไม้ฝรั่งคือกันเขาก็ถามหาจ้าเพราะว่าเขาหูจักแล้วว่าแม่ไปวันอังคาร จ้า
แสดงว่าเก็บขายทุกมื้อ
จ้า
บ่มีมื้อหยุดบ่ มีมื้อใดหยุดเอาเงินบ่ครับ
มันบ่มีมื้อหยุดเลยวันอาทิตย์ก็บ่ได้หยุดคือ <laughs> วันอาทิตย์ก็บ่ได้หยุดคือห้างร้านเขาเรียกวันอาทิตย์ก็เก็บคือเก่าเพราะว่าถ้าเฮาบ่ถอนนี่เพิ่นสิใหญ่เนาะจ้ะใหญ่แล้วเพิ่นสิใหญ่ถิ่มไปซื่อๆเป็นใบไปได้ถอนถิ่มไปซื่อๆ
โอ้ แสดงว่าต้องเก็บให้มันทันแม่นบ่ครับแต่ละมื้อนี่
จ้าเก็บให้มันทันคันซั้นมันสิใหญ่ หน่อไม้ฝรั่งต้องเก็บซุมื้อเลยบาบ่ได้คันบานี่มันสิเป็นมันสิเป็นต้นเสียไปเลยคือมันเป็นต้นใหญ่แล้วมันบ่มีราคาคันมันแตกง่าออกจั่งซี้แล้วคือบ่มีราคาได้นั่นเขาสิว่าเป็นหน่อไม้ฝรั่งหัวบานได้นั่น เฮาต้องรีบเก็บตอนเพิ่นตุ้มๆต้องเก็บซุมื้อ มื้อนี้เฮาเก็บต้นส่ำนี้แล้วแม่นบ่ล่ะ มันสิมีบัดนี้ต้นน้อยๆก็สิมีระยะใหญ่ขึ้นมาแม่นบ่ล่ะเฮาก็ต้องเก็บต่อๆกันไปซุมื้อ
ครับ
จ้ามันก็ดีมันมีรายได้ซุมื้อ
มื้อนึงนี่เก็บเบิดแปลงเลยบ่ครับนี่
เก็บเบิดแปลงเลยยังบ่ได้จ้างเพิ่นมาเก็บซอย
โอ้นึกว่าแบ่งเครื่องเก็บ
จ้า <laughs> เก็บเบิดแปลงเลยแม่ว่าสิแม่ปลูกแล้วมันยังน้อยอยู่ปลูกไว้อีกไร่นึงล่ะ ว่าสิปลูกจักห้าไร่สิพอดี
ขยาย ขยายธุรกิจแล้ว
จ้าว่าสิปลูกอีกนี่อันหน้าหนาวสิมานี่สิปลูกอีก หน่อไม้ฝรั่งนี่แนะนำให้ปลูกหน้าหนาวจ้าเพราะว่าถ้าปลูกหน้าฝนนี่เพิ่นเพิ่นเฮ็ดครัวยากใหญ่ซ่า
โอ
หน่อไม้ฝ้รั่งนะเขาให้ปลูกหน้าหนาวแม่นอีหลีแม่ลองเบิ่งแล้วอยู่หน้าฝนน่ะแม่ปลูกได้สามเดือนแล้วบ่ทันใหญ่อยู่ เพราะว่ามันฝนตกแล้วดินมันแน่น ดินมันแจบมันเลยเฮ็ดให้เติบโตยากเติบโตช้าหญ้าก็ขึ้นเร็ว ปลูกหน้าหนาวนี่สิใหญ่เร็วเพราะว่าเฮาคั่วง่ายหญ้าก็บ่ขึ้น
อ๋อครับ
ดินก็บ่แน่นจ้า เป็นปลูกคือพืชทั่วไปเฮาหั่นล่ะผักมีเฮาเฮาก็ปลูกยามหน้าหนาวเนาะปลูกตอนนั้นปลายปลายฝนน่ะตอนสิเบิดตอนสิเข้าหน้าหนาวน่ะมันสิเป็นหน้าพอดีปลูกพืชปลูกผักเด้หน่อไม้ฝรั่งคือกันเขามักปลูกช่วงนั้น ช่วงหน้าหนาว
ปลาย
ดีสุด
ปลายฝนต้นหนาว
แม่น
โอ้แนะนำให้ปลูกช่วงนั้นแม่นบ่ครับ
จ้าถ้าผู้ใดอยากปลูก ปลูกช่วงนั้นดีที่สุด
มื้อนี้กะว่าสิเอาจักกิโลครับมื้อนี้
มื้อนี้ก็มันอันสี่สิบโลขึ้นอยู่แล้วจ้า วันนี้ก็ช่วงนี้หน่อไม้ฝรั่งนะคันเพิ่นขึ้นสี่สิบโลก็สี่สิบโลขึ้นอยู่แล้ว จ้ามันก็สิ จักอาทิตย์สองอาทิตย์พุ่นล่ะถ้าเพิ่นสิเปลี่ยนแปลงก็เพิ่นก็สิลดลงบ่สามสิบกว่าโลกะ คือสิบ่ขึ้นหลายกว่าเก่าแล้วล่ะแม่ว่าปีนี้แม่สิได้สี่สิบกว่าโลนี่ล่ะสูงสุดก็สิได้ห้าสิบโลต่อมื้อล่ะ
สูงสุดห้าสิบโลต่อมื้อ
จ้า
กิโลละร้อย
กิโลละเก้าสิบ
กิโลละเก้าสิบ
แปดสิบจ้า
แปดสิบเก้าสิบ
จ้า
โอ้ แม่นี่เป็นเศรษฐีเด้ <laughs>
<laughs>
แม่คะทุกมื้อนี้มีความรู้สึกจั่งใดแหน่ค่ะกับสิ่งที่จะสิ่งที่เจ้าของลงมือทำนี่ค่ะมีความรู้สึกจั่งใดแหน่
อุ้ยขาดนี่ ก็แม่ก็ว่าอั่นมีความรู้สึกว่าภูมิใจที่เจ้าของเฮ็ดได้จ้า บ่คิดว่าเจ้าของสิเฮ็ดได้แล้วก็แม่ก็บ่คิดว่าแม่สิได้รายได้ มื้ออันต่อมื้อแล้วก็อั่นแม่ก็แต่กี้ก็มีแต่ไปไปรายวันก็วันละสามร้อยเนาะแม่ก็ว่าแม่ได้มื้อละสองพันนี่แม่ก็ดีใจแล้วคนเฮาเนาะหาลางคนก็เกิดมาก็เขาเจ้าบ่อันนี่เฮาก็ เป็นคนใช้แรงงานเนาะเฮาก็ใช้แรงงานเฮาได้หลายส่ำนี้เฮาก็พอใจแล้วจ้า
ความรู้สึกเป็นนายเจ้าของเนาะค่ะแม่
เป็นนายเจ้าของจะเฮ็ดอยู่เรือนเจ้าของเลยได้ตื่นมาก็ย่างมาบ่กี่ก้าวก็ ฮอดหม้องอันเฮ็ดงานเจ้าของแล้วเนาะจ้าก็เห็นเฮ็ดไปจั่งซี้ล่ะได้อยู่นำครอบครัวเนาะจ้าบ่ต้องไปดิ้นรนไปหางานหม้องอื่น จ้าเกษตรกรซุคนเกิดมามีที่เป็นของเจ้าของเฮาสิดิ้นรนไปหางานไกลเฮ็ดหยังเนาะจ้า
โอ้สุดยอดแฮงคุณแม่ เป็นแนวคิดที่ดีแฮงครับ
จ้า
ครับหลังจากเขาเก็บแล้วแล้วนี่เฮาสิมีกระบวนการเฮ็ดจั่งใดแหน่ต่อไปครับนี่
เก็บแล้วแล้วก็สิเอาเขาไปล้างบัดนี้ เอาเขาไปตัดจ้ะไปตัดให้เพิ่นเพียงกัน
โอ้
แล้วก็บัดนี้ก็คัดไส้ล้างแล้วก็คัดไส้เนาะจ้ะ
ตั้งแล้วก็คัดไส้
จ้ะ
แล้วก็ชั่งน้ำหนักถ้าเขามาเอา
ชั่งน้ำหนักแล้วก็บัดนี้มื้อนี้แม่สิไปส่งเด้พบกันอยู่ตลาดศรีธาตุไปกลางกลางทาง อันแม่สิได้เขาไปส่งอยู่ในตลาดศรีธาตุเพิ่นอยู่กุมภาวาเพิ่นมารับเอาอยู่หม้องหันจ้ะจุดนัดพบอยู่หม้องหันแม่แล้วแม่ก็สิเข้าไปส่งเพิ่นตอนเที่ยง
โอ้ครับ อันนี้แม่นหยังนี่แม่นี่ อันนี้มัดไว้หยัง
อันนี้ อันนี้คืออันเป็นริบบิ้นการเกษตรเนาะจ้าหน่อไม้ฝรั่งน่ะต้องเฮ็ดจั่งซี้เด้อเพราะว่ามันเพิ่นพยุงโตบ่ได้สิเฮ็ดให้เพิ่นโน้มลงแล้วติดเชื้อโรคง่ายถ้าใบเพิ่นถูกดินเชื้อราขึ้นเร็วจ้าต้องเฮ็ดจั่งซี้เป็นการพยุงต้นเฮ็ดให้เพิ่นเป็นระเบียบเรียบร้อยแล้วก็เฮาดูแลง่ายจ้า
ริบบิ้นกัน เป็นแถวเป็นแนวดีตัวละเนาะแม่เนาะงามหูงามตา
จ้า
โอ้บักหลายของตัวนี้
สมัครงานไหมคะ
โอ้ย
<laughs>
สมัครเป็นลูกจ้างซะบ่เนี่ยเมื่อบนอุบลเนี่ยเนาะ
เออว่าสมัครเป็นลูกเขยซะลูกเขยหลาซะ
ลูกเคยลาเตี๋ยสวัสดีครับแม่เฒ่าครับ
<laughs>
<laughs> ไปมานี่พาผมไปเบิ่งไอ้วิธีการคัดวิธีการอันนี้นะครับแม่
จ้าปะ
ไป
ไปคัดเฮาบัดนี้
ไปกันเลยเอาแม่มานี่เฮ็ดให้ผมเบิ่งนะครับว่าวิธีการคัดวิธีการล้างแยกใส่นี่เฮ็ดจังไดเนี่ยสาธิตให้เบิ่งจักหน่อยนี่ครับผม
สาธิตก็ตัดมาจั่งซี้เนาะจ้าตัดแล้วก็ตัดรวมกันเบิดเลยแล้วก็จั่งมาแยกในนี่จ้า
ตัดแล้วก็เอามาล้างเนี่ยบ่ครับ
จ้าอืมอันใดหน่อใหญ่เราก็สิเลือกมากองไว้
โอ้คัดใส่
จ้า
คัดใส่ไปนำ
จ้า
ล้างไปพร้อม
อันนี้คือหน่อเอเราสิเลือกหน่อเอออกก่อนแล้วเราจั่งเลือกเอาหน่อกลางเนาะจ้าหน่อน้อยเราก็ไว้หน่อน้อยนั่นก็สิกองไว้เพราะหน่อน้อยเนาะจ้าอันนี้คือหน่อเอแล้วก็สิไปมัดไว้จั่งซั้นล่ะจ้าอืม
แม่ตัดยาวปานใดนี่ครับมีมีระยะในการตัดบ่
อันนี้คือแม่สิเอายี่สิบเจ็ดเส้นเนาะจ้าของแม่แม่ตัดยี่สิบเจ็ดเส้น
ยี่สิบเจ็ดเซน
จ้า
ยี่สิบเจ็ดเซนทุกทุกขนาดเลยบ่ครับ
จ้า
ทุกเกรดเลย
ยี่สิบเจ็ดเซนเท่ากันหมด
ล่างคัดแล้วเอาไปเฮ็ดจังไดต่อครับแม่
ล้างคัดแล้วเอาไปมัด
เอาไปมัด
จ้ามัดเป็นมัดละโลละโล
แต่ละไส้นี่ราคาเดียวกันบ่ครับ
บ่จ้าอันกลางนี่เจ็ดสิบบาทอันนั้นสิจ้าอันนั้นเก้าสิบนั่น
เจ็ดสิบบาท ตัวนี้เก้าสิบ
จ้า
ตัวนี้ไง
จ้าถ้าขายส่งก็อีกราคาหนึ่งคันขายส่งแม่ก็ส่งแปดสิบนั่นน่ะ
ปาด โง่ครับ
อันนี้ก็หกสิบนะถ้าแม่ขายส่ง
ตัวนี้บ่ครับตัวน้อยๆนี่บ่
ตัวน้อยๆนั่นแม่ขายสี่สิบบาทน้อยๆมันมีสามไซส์จ้า
โอ้เดี๋ยวขายทุกไส้ตัวนี้
จ้า
เดี๋ยวขายทุกขนาด
จ้า
ก็เป็นหนึ่งอาชีพนะแม่ที่น่าสนใจสร้างรายได้ทุกมื้อเนาะ
จ้าสร้างรายได้ซุมื้อ
แล้วก็เฉลี่ยแล้วก็บ่ต่ำกว่า สองพัน บาททุกมื้อนี้
จ้าซุมื้อนี่บ่ต่ำกว่าสองพันบาท
โอ้เป็นตอนซ่อนหลายก็เป็นแนวทางอีกแนวทางหนึ่งที่สร้างรายได้
จ้า
ให้แต่แก่เกษตรกร
แม่นจ้าผู้ใดอยากปลูกก็ปลูกโลด
ครับ ครับเอาละครับคุณแม่มื้อนี้ผมรบกวนเวลาคุณแม่ซ้ำนี้นะครับขอบคุณสำหรับไอ้คำแนะนำหลายๆอย่างขอบคุณสำหรับเอ่อ
จ้า
การต้อนรับ
จ้ะ
ครับขอบคุณหลายๆครับแม่ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีท่านผู้ชมครับ ที่เขามารับชมครับ เบิ่งแล้วก็ฝากกดติดตามฝากกดไลค์ฝากคอมเมนต์ด้วยนะครับ ว่าเป็นจังไดเนี่ยต้องให้พิธีกรภาคสนามนี่แก้ไขหม่องใดก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ แต่ว่าอย่าด่าได้ ติชมได้อย่าด่า ครับขอบขอบคุณท่านผู้ชมครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
มานี่ท่านผู้ใดอยากสอบถามหรือว่าติดต่อแบบอยากปลูกหน่อไม้ฝรั่งนี่สามารถติดต่อคุณแม่ได้ช่องทางใดเนี่ยครับ
ทางทางเพจก็ได้จ้า ถ้าเพจก็สิเป็นเพจบ้านสวนยายศรีทางเฟซก็ศรีสุดาสายทองนี่แหละจ้า หรือจะติดต่อลูกสาวมาดามทรายทุ่ง ก็ได้เนาะจ้า
ฝากเบอร์โทรจังหน่อยนะครับคุณแม่
เบอร์โทร ศูนย์แปดเจ็ด เก้าห้าห้า สามศูนย์หกแปด จ้า นี่ล่ะเบอร์โทรยายศรี
สามารถโทรมายืมเงินได้
<laughs> ยืมได้จ้า แต่ว่าจักสิมีให้บ่
โอ้ยกำลังว่าสิโทรอยู่งั้นกำลังจกโทรศัพท์โทรอยู่กำลังฮัลโหล